สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา modify หัวเทียน เป็นหัวเทียนเข็มด้วยอันนี้ ถอดมาจากโซลูน่า ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วประมาณ1,000 กว่าโล ก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันใหม่ขึ้น มันก็จะจุดระเบิดได้ดีกว่าครับ มันจะจุดระเบิดได้ดีกว่าเดิม เผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ รถที่หัวเทียนแพงก็สามารถเอามาขัดหรือทำความสะอาดได้ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำ อันตรายหน่อยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องออกแรงขัดเยอะนะครับ แต่จริงๆจะไม่แช่ก็ได้นะครับ ใช้แปรงลวดแบบ อันเล็กนี้นะ นี้ก็จะง่าย แล้วก็มีกระดาษทรายเตรียมไว้ จากที่เรา น้ำมันเบนซินแช่น้ำยาล้างห้องน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่ามาก็จะได้สภาพนี้ครับ ดูดีขึ้นมา แต่ว่ายังไม่พอครับ เดี๋ยวเราต้องขัดต่อ จุ่มในน้ำมันเบนซินนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ขัดกระดาษทรายนะครับ ใช้กระดาษทราย มันจะมีช่วงหัวตรงนี้ ที่ยังดำอยู่ ช่วงหัว ขัดแปรงแล้วก็ขัดกระดาษทรายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา แช่ด้วยเบนซิน สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อชำระล้างไอตัวมันจะมี จะเรียกอะไรน้ำยาเผื่อน้ำยาล้างห้องน้ำมันจะตกค้างข้างในเนี่ยฮะ มันจะทำให้เอาไปใส่แล้วมันจะสตาร์ทไม่ติด เราก็จะใช้น้ำมันเบนซิน หยอดเข้าไปหรือว่าจะแช่ก็ได้ นะเพราะบางทีมันยังมีน้ำอยู่ น้ำที่มันตกค้างอยู่นี่จะใช้สูตรนี้นะ เอาน้ำมันเบนซินหยอด เดี๋ยวเราก็ เอามาเทกับพื้น หรือจะใช้ไดร์เป่าก็ได้แต่ระวังเข้าตานะครับ อันนี้คือหลังจากที่เรา ล้างเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปใส่รถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใส่เข้าไปแล้วจะสตาร์ทติดหรือเปล่า จะสตาร์ทติดไหมเนาะ